สวัสดีครับ อยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม ก็วันนี้อีกหนึ่งคลิปนะฮะ <coughs> กลับมาจากธุระนะครับ แล้วก็ เจ็บหลังอีกแล้ว เป็นเงี้ยครับ เป็นเป็นให้หายนะ เจ็บหลัง ก็ เมื่อวานก็ไม่ได้ทำงานนะครับ เมื่อวานนะนอนดูหนังนะครับ พักร่างกาย วันนี้ เดี๋ยววันนี้จะมารื้อเครื่องคันนี้นะ แต่ยังตอนนี้ยังไม่ได้รื้อนะ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งค่อยมาทำนะครับ นี่ครับเครื่องของ ไอ เอ ซี วี สี่สิบ นะครับ เครื่องอยู่นี่นะครับ ยังไม่ได้รื้ออะไรเลยนะ เอามาวางไว้กันนี่ก็ฝาหน้านะครับ ฝาหน้าที่ล้างเอาไว้ อันนี้ชุดสายไฟนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะสลับฝาหน้านะครับ ซีลใหม่แล้วก็ ถอดอ่าง ถอดอ่างน้ำมันเครื่องล้างนะครับ แต่อ่าเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูนะ ก็จะมา พอดีวันนั้น ช่วงวันศุกร์ หรือยังไงนี่แหละ <coughs> ถอดคานนะครับ ถอดคานออกอะไรออกแล้วก็ เอ่อจะยกคานอันใหม่ใส่เนี้ยคานเนี่ย เชียงกงเขาบอกว่า นะครับ เชียงกงก็บอกว่ามันใส่ได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ถอดนะ ถ้าเราไม่ถอดของเก่ามาก่อนนะครับ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะ คือ อ่ามันคล้ายกันเฉยๆนะครับ แต่มันมันเหมือนกันแค่โครง เนี่ยมันเหมือนกันแค่โครงนะครับ โครงเหล็ก แต่แตกต่างกันหลายอย่างครับ ก็คือมันคนละ body คนละรุ่นแค่นั้นแหละนะครับ ที่ใช้ได้ก็จะมีแค่อะไร แค่ปีกนก อย่างเดียว เอาง่ายๆที่ใช้ได้นะ แค่ปีกนกอย่างเดียว นู่นครับ คานเก่าอยู่นู่น พอถอดออกมามันจะเห็นเยอะนะครับ แต่อยู่ในรถยังไม่เห็นนะครับ อันดับแรกนะ ข้อหนึ่งเลยครับ แหลกก็คือคนละรุ่นแล้ว องศา องศาการเอียงมันไม่ได้ เนี่ยตัวนี้มันจะล้มมา มันจะของเดิมมันจะล้มมาประมาณนี้นะครับเนี่ยเอียงประมาณนี้ พอเราเสียบอันนี้ไป มันเสียบ เสียบแล้วมันหักมุมนะครับ นะครับ <coughs> ช่างที่ทำพวกนี้ประจำเขาจะรู้อยู่แล้วอะไรใช้ได้ไม่ได้ครับ แต่เนี้ยผมจะมาบอก บอกให้อ่าคนที่ใช้ แคมรี่นะฮะ แล้วจะซื้อของเองอะไรเองเนี่ย ถ้าไม่มั่นใจนี่อย่าซื้อนะครับ ผมเอาเป็นตัวอย่างให้ดูเลยว่าเนี่ยซื้อมาเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับ คือซื้อมามันใช้ไม่ได้นะ มันมันมัน save เงินให้ลูกค้าก็จริง แต่ ใช้ไม่ได้นะครับทำไปทำมาก็นี่ต้องเอาไปคืนนะ เอาไปคืนแล้วก็ต้องซื้อ rack ใหม่เลยนะครับ rack ใหม่ พวก บูทพวกนี้ของใหม่ ลูกหมากของใหม่นะมาเปลี่ยนให้ลูกค้านะ คือจะเซฟเงินให้ลูกค้าแต่กลายเป็นว่าเข้าเนื้อครับ ถ้าเอาง่ายๆก็คือเข้าเนื้อนะ แต่อันนี้ดีนะครับก็คืนได้นะ ขอให้คืนนะครับ เดี๋ยวเอาไปคืนนะครับ อ่าเดี๋ยวจะทำอย่างอื่นก่อน แล้วก็มีเวลาเดี๋ยวจะเอาไปคืนนะครับ เตรียมงานเครื่องให้เรียบร้อย อีกส่วนที่สองที่ว่าใช้ไม่ได้นะครับ ก็คือบูทยางตัวนี้นะ ตัวนี้นี่ ตัวนี้จะเตี้ยนะครับ เห็นนะ ถ้าไม่สังเกตนะครับ ไอ้นู่นจะสูงนะครับ นู่น เดี๋ยวลากไปใกล้ๆกันดีกว่า อ่ะ นี่ครับ เนี่ยที่เรามองว่า ถ้าเรามองแบบเราไม่ได้ถอดตัวอย่างไปนะ มันจะไม่เหมือน ถ้าถ้าไม่เราไม่รู้เลยนะ ถ้าเราไม่ถอดตัวอย่างไป นะครับ ถ้าไม่ชัวร์อย่าซื้อนะครับ ขนาดผมทำรถ นะ มันยังไม่เหมือนกันเลย ขนาดผมทำรถประจำนะ แต่เราไม่ได้ทำทุกคัน ไม่ได้ทำทุกวันนะครับ แคมรี่เนี่ย ซึ่งเราก็อาจจะลืมนะครับ ก็ต้องลืมนะฮะ นี่นะครับ ลูกยางเนี่ย ถ้าดูขอบล่างเนี่ย มันมันก็จะพอๆกันนะครับ แต่ความสูงมันไม่เท่ากันนะ นี่ อันนี้อันที่ซื้อมานะครับ อันนี้ของลูกค้านะ นี่ มันจะสูงกว่านะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งอย่างก็คือกันโคลง กันโคลงตัวนี้ ตัวนี้นะครับ จะยื่นยาวกว่านะครับ เอาถ้าเน้นจากรูนะ ยื่นยาวกว่านะครับ เรามาดูอันนี้นะครับ นี่ฮะ อยู่ในรูเลยครับ <laughs> มันคล้ายกันเฉยๆนะ อันนี้อาจจะเป็นพวกวิทอะโตโยต้าวิทเพราะว่าญี่ปุ่นน่าจะเยอะนะ หรือไม่ก็พวก เอ่อ เอาผาด หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เอ ซี วี สามสิบ ก็คงไม่น่ามีนะ เครื่องญี่ปุ่นอ่ะ ดูหลักๆก็น่าจะเป็นวิทนะครับ โตโยต้าวิทญี่ปุ่นเนี่ยเยอะมาก แล้วก็อีกหนึ่งอย่าง นี่ เนี่ยครับ แหลกที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ย องศามันจะเอียงไปเยอะนะครับ ตัวนี้องศามันเอียงน้อยนะครับ มันแทบจะตั้งเลยนะ นะครับ ตัวนี้มันจะเอ็นเข้าไปเลยนะครับ เสียบยอยมาก็เข้าพอดีเลย อ่า ลูกหมากพวกนี้ก็คนละทรง นะครับ นี่ครับ นี่นะ นี่ครับ ส่วนลูกหมากตัวนี้นะครับ จะยาวกว่ามาตรงนี้เลยนะ จะยาวกว่า ลูกหมากของเขาของที่เราใส่ก็คือฐานล้อจะแคบกว่าง่ายๆ เนี่ยมันจะสั้นตรงนี้นะครับ ถ้าของมัน ถ้าของมันมันยาวมานี่เลยนะ เนี่ยครับ มันจะยาวมาถึงนี้นะครับ แต่อันนี้มันจะสั้น ถ้าไปดูอ่ะ มันติดดุมอยู่ มันติดดุมอยู่ ดูน็อตตัวนี้นะครับ มาถึงตัวนี้นะครับ เนี่ย มันไม่เท่ากันนะ เดี๋ยวผมถ่ายดูอย่างนี้ ถ่ายประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวไปดูอีกที่มันติดดุมอยู่ ดูที่มันติดดุมอยู่ นี่มันจะยาวเลยนะ นี่ครับ มันยาวเลยครับ ถ้าเอาเครื่องมือเอามาวัดมันจะไม่เท่ากันนะ พวกวิทพวก เอ ซี วี สามสิบ เนี่ยมันจะสั้น เนี่ยครับ ตัวนี้มันจะยาว ยาวมาก มันยาวมาเลยนะครับ เพิ่มความกว้างของฐานล้อนะครับ แต่คานนะเท่าเดิมหมด คือมันกว้างที่ตัวนี้ แล้วก็ดุมอะไรก็เหมือนกันนะ แต่เปลี่ยนแค่ตัวนี้ก็ใช้ได้ ทีนี้ พอมันใส่ไม่ได้นะครับ พอพอเนี่ยพอเรายกใส่เข้าไป พอเรายิงลูกยางเนี่ยไอ้ลูกยางด้านล่างเนี่ยมันจะบี้เนี่ยนะ มันบี้นะครับ ต้องเอาไปคืนนะ พอดีร้านนี้เขาให้คืนนะครับ ก็เลยไม่มีปัญหาอะไร คานยังสวยๆอยู่เลย แต่เดี๋ยวจะใช้คานเดิมนะครับ ใช้คานเดิมเพราะว่าหายากครับ เอ ซี วี สี่สิบ เนี่ย คานญี่ปุ่น แค่ดูตัวนี้ก็รู้แล้ว พอแล้วเนี่ย เตี้ยนะ ตัวนู้นสูง เนี่ยเอานิ้วก้อย เอานิ้วก้อยนี่พอดีเลยนะ อันนี้นิ้วก้อย นี่เห็นไหมสูงนะครับ เบ้ามันสูงอ่ะ เดี๋ยวจะใช้คานเดิมเนี่ยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนพวกบูทลูกหมาก ปีกนกนะ นะครับ ถ้าคืนตัวนี้ลูกบูทพวกปีกนกอันนี้จะต้องคืนทั้งหมดเลยนะครับ คือยังไม่ได้ถอดนะ ยังไม่ได้ถอดเลย ต้องคืนทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวตัวนู้นจะเปลี่ยนเป็นอะไหล่ชุดซ่อมเอานะ พวก แต่มันก็ไม่ใช่ของแท้นะ พวกลูกยาง แล้วก็เปลี่ยนลูกหมากใหม่นะครับ เปลี่ยนแหลกใหม่ สั่งแหลกใหม่ไปแล้ว ต้องรอแหลกมาส่งนะครับ สั่งอันใหม่ไปแล้วนะครับ มีหลายยี่ห้อเราต้องเลือกเอานะครับ แหลกตัวนี้ผมเปลี่ยนผมก็รับประกันให้ลูกค้านะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้นะครับว่ายี่ห้อไหนจะดีไม่ดีนะครับ นอกจากของแท้ <laughs> ถ้าของแท้ก็หลักหมื่นนะครับ แต่ถ้า จี เอส พี จี เอส พี ก็ เจ็ดพัน กว่านะครับ ถ้าของ S เอส เอส ที ก็ ห้าพัน กว่านะครับ แต่ก็จะเอาของไอดีเรื่องราคานี่ยังไม่ยังไม่เน้นนะครับ ก็คือบางทีตัวเนี้ยหมื่นกว่าบาทนะครับ ก็ซื้อแหลกอันได้อันเดียว เอาง่ายๆ <laughs> ที่เหลือก็เงินที่เหลือก็จะเป็นพวกชุดช่วงลงช่วงล่างไปนะครับ เพราะว่าทีนี้จะเซฟเงินให้ลูกค้าแล้วผิดแผนนะครับ ผิดแผนนะครับ มันใช้ไม่ได้นะครับ มันใช้ไม่ได้ก็ต้องเอาไปเปลี่ยนนะครับ ต้องเอาไปเปลี่ยน หรือก็คือ ถ้าร้านเขามีเขาคืนให้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าร้านอย่างถ้าถ้าเจ๊เขาไม่คืนก็เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นอะไหล่มานะครับ แต่แกบอกว่าแกเป็นมีแหลกตัวใหม่นะครับ แต่ราคาก็แพงนะครับ ราคาก็แพงเนี่ยทั้งทั้งอันเนี้ยเผื่อแลกได้แหลกแค่อันเดียวบางที <laughs> นะครับ เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยเสียดายนะ เพราะว่าพวกลูกเนี้ยเนี่ยมันยิงดีๆสวยๆเลยนะ เนี่ยครับ ของแท้นะครับ พวกบูทยางเนี่ยของแท้เลยนะ ยังนิ่มๆอยู่เลยเนี่ย ก็เดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนนะครับ แต่เดี๋ยวจะทำสลับอ่างเครื่องให้เรียบร้อยก่อนนะ แล้วก็เอาไปเปลี่ยน แหลกก็สั่งมาใหม่นะครับ สั่งมาใหม่ ต้องสั่งมาใหม่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวทำเก็บช่วงล่างให้เสร็จแล้วก็ยกเครื่องใส่นะครับ ทีเดียวเลย เสียเวลาหน่อยครับ เสียเวลาหน่อย วันนั้นเอามาสลับยกขึ้นไปแล้ว ผมเอะใจตรงไหนไหมไอ เอ่อ ยังไม่ได้ทาบไงยังไม่ได้ลองเทียบดู ยกขึ้นใส่ไปก่อน เวลาตอนที่เรายึดน็อตเนี่ยลูกยางข้างล่างมันบี้ไงพอมันบี้เสร็จปุ๊บเอะใจ นี่ของเก่ามันไม่บี้ขนาดนี้นี่หว่า ก็เลยถอดลงมาครับ มาเทียบดู คนละโยชน์เลย นั่นน่ะสูง เตี้ย สูง เตี้ย <laughs> เนี่ยครับ คืองานเนี่ยผมไม่ได้ทำประจำไงเราไม่ได้ทำบ่อย ถ้าผมถึงได้บอกว่า พยายามบอกว่า เวลาซื้ออะไหล่นะครับ ถ้าเป็นเก่านอกพยายามให้มี อของเทียบหรือว่าอะไหล่ตัวเก่าไปเทียบดูนะครับ อย่างถ้าเราไปซื้อมาก่อนเนี่ย แล้วเรามาถอดอย่างเงี้ยทีหลังนะครับเนี่ยเป็นประสบการณ์นะครับสำหรับใครที่ อยากจะไปซื้อ อะไหล่เก่าญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ ซื้อมาก่อนแล้วค่อยเอามาใส่ เนี่ยเวลามันไม่เหมือนกันนี่ ถ้าเป็นบางร้านเขาไม่ให้คืนนะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้นะแต่เขาไม่ให้คืนนะ แต่ดีอันนี้เขาคืนได้นะเขาให้คืนนะเพราะว่าซื้อกันประจำแล้วก็ ผมก็ซื้อเครื่องจากร้านนี้ครับ เครื่องของรถคันนี้ก็ซื้อจากร้านนี้นะครับ นะซื้อจากที่นี่เหมือนกันนะครับ ก็ ดีครับเขายังให้คืนเกียร์ Ford Fiesta ผมก็ซื้อจากร้านนี้เหมือนกันนะครับ เขาก็ให้คืนนะให้เปลี่ยนได้นะ ที่ซื้อไปก็ยังไม่มีอะไรนะครับก็มีอันชุดนี้นะครับเนี่ยชุดคานเนี่ย ที่เป็นปัญหาสำหรับผมนะครับเพราะว่าเงินมันก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับแพงนะครับ หมื่นกว่าบาทนะครับ เพราะว่าถ้าเราเก็บเอาไว้เนี่ยแล้วเราต้อง เอ่ ควักเงินของเราเองเนี่ยซื้อเนี่ย มันก็จมนะครับ กว่าจะรอเจอเนื้อคู่มันนะครับ Toyota Wish เนี่ย น่าจะเป็น Wish เลยแหละ หรือไม่ก็ เอ ซี วี สามสิบ นะครับ เนี่ย ไอ้ ไอ้พวงมาลัยปุกกลมๆแบบเนี้ย ตอนแรกนะครับ ร้านเขาบอกว่า คนขายเขาบอกว่า พี่ พี่จะเอาแหลกใช่ไหม ถ้าพี่เอาแหลกเนี่ยมันใส่ได้นะ แต่พี่ต้องซื้อคานไปด้วยเนี่ย มันได้หมดเลย ใส่ได้เลย พี่ว่าใส่ได้ใช่ไหม ถ้า ถ้าผมใส่ไม่ได้ ผมคืนนะ ได้เอามาคืนได้เลย แหม ผม ผมตอนนั้นผมทำไอ้คุยกันอยู่ เขาบอกว่าไอ้คนขายอะ หัวหน้า หัวหน้าในร้านนั่นแหละ เขาบอกว่าไปคืนได้ เขาบอกว่ามันใช้ได้ มันใช้ได้เหรอ เอ ซี วี สี่สิบ นะ ไม่ใช่ สามสิบ ไม่ใช่วิทนะ เขาบอกใช้ได้ แต่ต้องเอาไปทั้งแพ ผมก็เลยเอามาทั้งแพครับ เนี่ยครับ พอออกมาเป็นแบบนี้นะครับ อะไรที่บางทีเราเอะใจ มันคนละ body อะ แล้วมันจะใช้ได้เหรอวะ เห็น rack มันยาวๆ มันก็เพี้ยนๆกันแล้วนะครับ ทำพอเราเรามาวางทาบเนี่ยมาเจอปีกย่อยอีกนะ ก็คือมันไม่มีอะไรเหมือนเลยนะครับ อย่างเดียวที่เหมือนคือปีกนก <laughs> นะครับ ปีกนกเหมือนกันนะ นอกนั้นไม่มีอะไรเหมือนเลยนะครับ เอ่อ อ่า ที่เหมือนนะอะไรนะ ปีกนกกับโครงเหล็กมันเนี่ย เนี่ย โครงเนี่ย โครงคานมันเนี่ยเหมือนกันนะ คานเนี่ยเหมือนกัน แต่นอกนั้นไม่มีอะไรเหมือนเลย นี่ก็ไม่เหมือน ลูกหมากก็ไม่เหมือน กันโครงก็ยาวก็สั้น อ่า แหลกก็สั้นกว่านะครับ เพราะว่าลูกหมาก ลูกหมาก อ่า ของเดิมมันจะยาว แต่ลูกหมากเนี่ยมันสั้น พวก พวกแหลกอะไรมันก็จะสั้นตามไปด้วยนะ เดี๋ยวผมแบกไป ผมจะแบกไปคู่เลยนะ ผมจะไม่ไปอันเดียวนะ ผมจะแบกไปคู่เลย ให้ ให้ร้านเขาดูนะ เขาบอกว่าใช้ได้นะ เดี๋ยวผมจะ เวลาเราคืนของเราต้องมีตัวอย่างนะครับ เป็นการยืนยันนะฮะ แล้วของนี้ก็ยังไม่ได้รื้ออะไรเลยนะครับ นี่ยังอยู่ท่าเดิม น็อตเดิมๆนะครับ นี่ครับ นี่ ยังไม่มีรอยยิง ไม่มีรอยอะไรถอดนะครับ ผมก็จะคืนมาอย่างนี้นะ เพื่อจะเอาเงินไปซื้ออะไรอย่างอื่นทดแทนนะครับ เดี๋ยวรื้อเครื่อง เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกคลิปนะฮะ เพราะว่าเจ้าของรถก็อยากจะดูนะครับ ว่ารถไปถึงไหนแล้วนะ โอนเงินมาให้เยอะแล้วนะครับ แต่งานยังไม่ไปไหนนะครับ เซ็งครับ <laughs> เกาหัวยิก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 เลย เฮ้ย กะว่าแบบยก ยกคานขึ้นนี่ ถ้ามันไม่เหมือนแค่อย่างเดียวเนี่ยมันยังไม่เป็นไรนะ ถ้าไม่เหมือนแหลก ผมก็เปลี่ยนแค่แหลก ซื้อ ซื้อแหลกใหม่ให้เลยนะครับ ถ้าอย่างอื่นเหมือนกันหมด ทีนี้ต้องมา โห มันสับเยอะ สับหลายอย่าง มันก็ไม่ต่างกันอะ แล้วที่สำคัญเลย ไอ้บูทตัวนี้แหละ บูชยึดอาร์มยึดคานเนี่ยยึดคานเนี่ยสี่ตัวเนี่ยพอมันไม่เหมือนกันนี่มันเตี้ยกว่ากันนี่แล้วจบแล้วนะครับ ใส่เข้าไปนี่มันบีบนะพอมันบีบปุ๊บมันจะไม่นิ่มเหมือนเดิมแล้วมันจะสะท้านนะครับเวลาวิ่งมันตุบตับตุบตับเลย มันจะเป็นแนวแนวนั้นเลยนะ อ่าขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะเดี๋ยวเวลารื้อค่อยว่าอีกที เดี๋ยวทำเอ่อรื้อเปลี่ยนอะไหล่เครื่องก่อนนะครับแล้วค่อยเอาคานไปเปลี่ยน เพราะว่าเช้าๆเนี่ยเขาเขาถือนะเพราะเช้าๆ ไปเช้าๆไม่ได้เลยไปเปลี่ยนของไป เขาคือมันมันคือร้านพวกนี้เขาต้องเงินเข้าร้านก่อนนะถ้าเงินออกจากร้านนี่หรือว่ามีการเปลี่ยนของนี่ เอ่อเช้าๆนี่ก็ยังไม่ค่อยอยากคุยนะต้องไปช่วงบ่ายๆนะครับ ขอบคุณมากเลยครับสำหรับการรับชมนะครับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ อ่าขนาดเป็นช่างยังพลาดได้นะนับภาษาอะไรกับอ่าลูกค้าธรรมดาธรรมดานะครับ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ